แม่ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมพอดีว่าคลิปเกมผมกำลังตัดอยู่แล้วก็ธุระส่วนตัวนิดนึงเรื่องเรียนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะยังไงก็เอาคลิปนี้ไปดูพังๆก่อนนะครับถ้าเกิดใครที่อยากได้ข่าวสารเพิ่มเติมก็ติดตาม Facebook หรือว่า ไอ จี ผมได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะโอเคไหมไปรับชมคลิปกันเลยครับ โอมมึงเคยไหมแบบตอนเด็กมึงขี้ไหลอะไรเงี้ยตอนเด็กอะเคยไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอไม่เคยขี้แตกเลยเหรอ
ไม่เคยดิขี้แตกบ่อยเหี้ยโตมามันขี้แตกเลยสัส
คือตอนเด็กกูรู้ว่าหลายๆคนเป็นเว้ย เราไม่รู้ไงว่าเฮ้ย ว่ามึงเคยไหมแบบคิดว่าขี้มันจะย้อนกลับเข้ามาในรูตูดได้ไอ้สัส แบบบางทีอย่างเงี้ยกูขี้ใส่กางเกงนะเว้ยแล้วแม่งไม่มีใครรู้แม่งพอขี้มันแบบออกมานิดเดียวไงกูก็นั่งนั่งบี้แบบเก้าอี้อย่างเงี้ยนั่งบี้อย่างเงี้ยให้หวังให้มันกลับเข้าไปอะ
อี ไอ้เหี้ยอันนี้กูไม่เคยทำไอ้สัตว์กูอั้นได้ตลอดไอ้เหี้ย
แบบ แม่งแบบคือแม่งแบบไอ้เชี่ยนั่งเรียนอยู่ไอ้สัตว์แล้วแม่งจะแบบรำคาญที่ตูดอะแบบ นั่งเขียนหนังสืออยู่อย่างเงี้ยเขียน ไอ้สัตว์เอ้ยขี้ไหลไอ้เหี้ยทำไมวะนั่งบี้อย่างเงี้ยแม่งนั่งอย่างเงี้ยแม่งจะรำคาญรูตูดอย่างเงี้ย อ่ารูตูด อย่างเงี้ย เชี่ยแล้วแม่งพอกลับบ้านเว้ยกูแบบ เมื่อก่อนอะเราเรียนเจ็ดคาบถูกไหมโอมเมื่อก่อนอะ คือโรงพี่โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนพวกผมอะมันจะเรียนเจ็ดคาบเว้ยตอนประถมอะแล้วแบบ
อืม
คือแม่งใครปวดขี้แล้วไม่ได้ขี้เจ็ดคาบนะคือลำไส้รูตูดมึงต้องแบบฝึกวิชามาระดับหนึ่งอะ ไอสัตว์
แต่กูมีความอดทนสูงมากเว้ยกูเป็นคนหนึ่งที่ กูจะไม่ขี้ที่โรงเรียนไม่ว่ายังไงก็ตาม
มึงอะเป็นแกนนำไงเพราะว่ามึงแกล้งคนอื่นมาเยอะไอสัตว์ศัตรูมึงอะรอบตัวไอ้เหี้ย
มีแต่คนรักกูเหี้ยกูบอกเลย
คือกูก็ไม่รู้ว่า
เหี้ยกูจะไม่ขี้ที่โรงเรียน
พวกมึงอะเป็นเหี้ยอะไรนะเว้ยเวลาแม่งขี้เงี้ย แม่งคือแบบแม่งไม่ใช่ที่ปลอดภัยอะห้องน้ำสวยมากเลยนะพี่ ห้องน้ำมันสวยมากคือโรงห้องน้ำแบบโรงแรมเลยโรงเรียนอะ แต่ว่ามันไม่น่าขี้เพราะว่าไอ้พวกเหี้ยเนี่ยไอ้ดำๆเนี่ยไอ้เหี้ยดำๆเนี่ย
อืม
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ดำๆเหี้ยเนี่ย เออแล้วอีกอย่างหนึ่งอมกูคับแค้นใจมากเลยเว้ยคือแบบ พี่โรงเรียนผม punishment มันโหดมากคือแบบวิชาภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย
อืม
ไอ้เหี้ยโอมเนี่ยแม่งชอบอะขโมยของไอ้ซันมึงเคยโดนโอมขโมยของไหม
ไม่เคย
กูเคยแต่ไปขโมยเขา
ไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งชอบขโมยของกูคือ
โดยเฉพาะยางลบ
คือแบบ ตอนแรกอะปากกาเว้ยปากกาเนี่ยพอรับได้เพราะมีหลายแท่งถูกไหมดินสอพอรับได้มันเขียนให้เขียนแทนปากกาได้ อันนี้อาจารย์อนุญาตเสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยยางลบลิควิดหายคือคนปกติแม่งพกยางลบหนึ่งอันลิควิดหนึ่งอัน เชี่ยคือกูวางไว้บนโต๊ะปุ๊บวางไว้บนโต๊ะปุ๊บกูกูหันไปคุยกับเพื่อนประมาณสามคำอะ
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเพื่อนอันนี้ทำอะไรวะกูหันมาปุ๊บปากกากูหายไปแล้วเย็ดแม่ไอ้เหี้ยปากกากูหายไปไหนวะไอ้สัส เชี่ยกูอะหันไปถามเฮ้ยมึงเห็นปากกากูไหมวะเอ้ยมึงเห็นปากกากูไหมไม่เห็นวะ ไอ้เหี้ยนี่แม่งตอแหลเก่งมากกูบอกตรงแม่งตอแหลเก่งมาก แล้วไอ้เหี้ยปากกายังลบมาพอรับได้ไอ้เหี้ยบางทีอย่างเงี้ยคือแม่ง อ่ะมึงอะห้ามละสายตาจากกระเป๋าเว้ยหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีปุ๊บกระเป๋ามึงแบบฟุ๊บ มึงกระเป๋ามึงแบบตั้งตั้งไว้เงี้ยขวดขวดสมมติขวดน้ำนี่เป็นกระเป๋าใช่ไหมไอ้เหี้ยมึงมึงหันหน้าออกปุ๊บก็โทษคือมึงไปแล้วอะกระเป๋ามึงอะหายเลยอะเออ
เชี่ยแล้ว
ไอสัตว์พูดเหมือนมึงไม่เคยทำไอ้เหี้ยตอนนั้นมึงยังเอากระติกน้ำพัตเตอร์มาเล่นช็อตกันอยู่เลยคุยปัญญาอ่อนชิบหายเหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย ไม่ ไอ้เหี้ย คือไอ้เหี้ยกระติกน้ำมันน่าเล่นอะเมื่อก่อนอะคือเด็กเราอะแม่งหาอะไรเงี้ยมาเล่นได้ได้ใช่ปะแล้วกระติกน้ำเมื่อก่อนชอบเล่นพีบีไงไอ้สัตว์ลูกซองลูกซองควงอะที่มันแบบยัดกระสุนเข้าไปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ลูกกองสออะไรเงี้ยมันต้องเคยบ้างแหละเกมกระดาษอะไรเงี้ยเคยเปล่า
ก่อนชอบพูดที่อะไรมันยาวอ่อนไอ้สัตว์ ปืนยิงอะไรวะปืนนักล่าหมูแล้วก็ยิงมันเตอร์เหี้ยอะไรกูว่ามันยาว
ปืนนักล่าหมู
ไอหมูกรีดร้องไอหมูกรีดร้อง คือเหี้ยมันยาอ่อนไป
เหี้ยเมื่อก่อนมันอ้วนเตอะอะไอ้สัตว์มันน่าแกล้งอะ เห็นปะ
เดินเดินไปเดินไปลงหางใหญ่ระหว่างตรงสนามบอลไอ้เชี่ยโฟนกับพัตเตอร์ต้องมาอยู่กลางสนามแล้วแล้วกูก็ยืนอยู่ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยตัวเด็ดมาว่ะตัวเด็ดมาว่ะ
เฮ้ยนี่จะพูดถึงมึงเลยไอ้สัส
ใครมาใครมาวะ เออ นี่ไงกูกำลังพูดถึงมึงเลยมึงมาพอดี
โยสวัสดีครับผม
เฮ้ย
มึงหลับมาใช่ไหม
อ่าฮะ
คุย กูก็รอเสียเสียนานเออมึงโดนนินทาอยู่น่ะ
เราพูดถึงมึงไงเพื่อน
เออทำไมมึงเหมือนรู้เหมือน
เป็นคุยอะ
เหมือนเหมือนมึงรู้อะ
มันเป็นคุยอะมันเป็นคุยอะ
อ่ะแล้วคุยอะไรอ่ะแล้วคุยอะไรไอ้สัตว์อืมมาไหม
กูบอกแล้ว
หมัดยางยืด
ปัญญาอ่อนเฮียเบียวใช่ไหม
เหี้ยตั้งแต่เด็กยันโตไอสัตว์
กูกำลังคิดถึงมึงเลยนะคิดถึงสมัยที่กูแบบเอาขวดน้ำมาทำเป็นช็อตกัน
ทำเก๊ก
คือทำไม
เฮีย
คือพ่อเป็นตำรวจพ่อพ่อเป็นตำรวจแล้วต้องใช้ขวดน้ำแล้วแบบมันน่าเล่นเหรอวะลูกซองมึงอะไอ้เหี้ยกูเอาแอบเอาแบบบางทีอย่างเงี้ยกูอยากได้แบบ feel ไงเอายางลบยัดเข้าไปอย่างเงี้ยยัดเข้าไปแล้วก็ reload shotgun
อ่ะแล้วรู้อย่างทำไมกูอยากต่อยมึง มึงก็จะรู้กันนะทำไมกูอยากต่อยมึง ไม่น่าถามอ่ะ เคยถามกูด่าพ่อด้วยอ่ะ
ทำไมวะแล้วทำไมอยากต่อยกูวะ
พ่อตาย เพราะพ่อมึงเย็ดกับแม่มึงอ่ะ เลยเกิดเป็นมึงที่มาไร้ค่ายไง อ๋อ
มึงหยาบคายอ่ะเหี้ยจะสุนนี่อ้วนเบาหวานไอ้สัตว์อินซูลินนี่เหี้ย
เป็นคุยเลยวัดผมเฮีย สวยผมมันหล่อไอ้เฮีย
ก็พอตัวครับ เล่นเกมมาอยากเล่นเกม
เกมมึงอยากมึงจะมึงจะเล่นเกมอะไร
เกมกระดาษ
ก็อยากเล่นฝ่ายปาร์ตี้เหรอ
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
ไม่ไม่ไม่อยากอยากเล่นเกมกระดาษอะ
เกมกระดาษเฮียอะไร
ไม่เคยเล่นเกมกระดาษเหรอวะ ฮะเกมที่แบบมันต้องทำอาชีพเป็นเลยนะเว้ยเอาโทรศัพท์ไปฝังดินอะไรเงี้ยเคยไหม โทรศัพท์ฝังดินน่ะเคยไหม
บ้านเรือครับบ้านเรือ ไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยโอมโอมขอยืมโทรศัพท์โทรหาแม่นึงเอาไปดิเพื่อน
ซัม
พอหนึ่งหายไปไหนกันหมดวะไอ้เหี้ยแล้วโทรศัพท์กูเพื่อนอยู่สนามบอล โคตรเหี้ย
เชี่ย คือโทรศัพท์ซัมซุงอ่ะไอเครื่องที่มันเป็นเครื่องเล็กๆแล้วจอสไลด์อ่ะแม่งอยู่ในดินเนี่ย
โคตรเหี้ยเลย โอ้แต่แต่โทรศัพท์เครื่องนั้นเป็นโทรศัพท์ที่ผ่านอะไรมาเยอะมาก
ใช่ตกส้วมเอย
บอกเลยว่า
ฝังดินเลย
มึงรู้ได้ว่าตกซ่วมปะ
มึงบอก
โอ้โหกลิ่นแม่งยังติดอยู่เลยทุกวันนี้จริงปะมันแบบมันติดแบบติดจริงๆว่ามันคือมัน
กู กูกูอยากเห็นว่า
เนี่ย
มีซอกเล็กๆเต็มไปหมดอะมันแบบมันเหม็นมากไอ้เหี้ย
มัน
คือเมื่อก่อน
เหี้ยกู
มึงเคยไหมห้องน้ำประถมอะเราจะชอบไปเล่นสไปเดอร์แมน
กู
ไปเดอร์แมนปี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 นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยปีนอย่างเงี้ยแล้วกูก็ปีนไปแล้วมันก็ถลายออกจากกระเป๋าเกงกูดังด้วย
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ เฮ้ย ไอ้โฟกูเคยเห็นคน
แล้วกูต้องล้วงไม่หยิบ
กูเคยเห็นคนที่ชอบถีบประตูมากกว่าว่ะแล้วก็โดนกระชากคอเสื้อ
เท่เท่เรียกตัวแทนหมู่บ้าน
เฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นทำอะไร
เฮ้ยมันเรื่องทำไรอ่ะ
เมื่อก่อนอ่ะ คือกูบอกแล้วเห็นไหมไอ้เหี้ยเนี่ยคือแม่งวันหนึ่งเวรกลับแม่งตามทันเว้ยแม่งชอบแกล้งแบบถีบประตูห้องน้ำแล้วประตูห้องน้ำเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้แม่งเปราะบางมาก แตะปุ๊บแม่งปุ๊บสองท่อนเลย วันหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
ชื่ออะไรนะไมเคิลไมเคิลไมเคิล
ไมเคิลไมเคิลอาจารย์ไมเคิลเหี้ย <laughs> อันนี้เรื่องเรื่องนี้กูอยากให้มึงเล่าอ่ะโอมมึงลองเล่าดิโอมมึงลองเล่าดิ
โคตรเหี้ยเลย
มึงเล่าดิโอม
คือวันหนึ่งเว้ยคือพวกผมอะเป็นจะเป็นสายที่บูลลี่คนขี้ใช่ป่ะแล้ววันนั้นออกล่าพอดีเว้ยแล้วกูก็ออกล่าเออเดินไปตามห้องน้ำเอ้ยห้องห้องนี้ปิดอยู่อะ ตึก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 เอ้ยใครขี้วะเอ้ยใครขี้วะเอ้ยเปิดประตูหน่อยเอ้ยใครอะใครอะแล้วก็เอ้ยไม่เปิดไปเอ้ยจะเปิดไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดถีบประตูหนึ่งทีไม่เปิดถีบประตูสองทีไม่เปิดถีบประตูสามทีแม่งเพื่อนคนนี้แม่งก็ยืนขำกันอยู่ด้านหลังเปิดดิวะเปิดดิวะเปิดดิวะถีบรอบที่สี่ตึ้มประตูแม่งเปิดมาแม่งกระชากเสื้อกูขึ้นอย่างเงี้ยไอ้ที่ตัวกูลอยแบบไอ้เหี้ยแล้วคือไมเคิลตัวแม่งอย่างใหญ่มึงก็บอกไอ้สัตว์แม่งแล้วแม่งก็พูดเลยว่าไอ้เหี้ยกูจำไม่ได้แล้วฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์แม่งก็ด่ากูแบบแล้วเพื่อนคนที่อยู่ด้านหลังกูสี่ห้าหกเจ็ดแปดคนแม่งวิ่งหนีกันหมดเลยกูคนเดียวลอยอยู่กลางอากาศไอ้เหี้ย แล้วแม่งก็ลากคอกูไปหาอุดมไอ้เหี้ยกูจำได้เลย
แม่ง
แล้วอุดมก็ลากกูไปหานาติยาพรแล้วกูก็โดน จับตัวตอนเที่ยงทุกวันกูไม่ได้ไปไหนกับเพื่อนเลยเหี้ยกูต้องไปนั่งดมบิดหัวนมอย่างเงี้ยน้องปักกู โคตรเหี้ยเลย
เดินไปดูนมในห้องพักครูเหรอลงโทษ
อ้าวไม่เคยโดนอะดิไอ้เหี้ยนาติยาพรกูโดนทุกวันไอ้สัตว์แม่งจะเรียกกูไปตอนเที่ยงไอ้สัตว์ แต่วันนั้นกูทำกูเรียกเหี้ยอะไรวะ วันนั้นกูจำได้เลยอีนาติยาพรเนี่ยนะ
ทัศนคติสัตว์
วันนั้นกูจำได้เราอยู่ตึกสองใช่ป่ะโฟน
เออ
อาจารย์เราเรียนอาจารย์น้ำอ้อยอาจารย์น้ำอ้อยกำลังเดินขึ้นตึก อาจารย์น้ำเยี่ยวสวัสดีครับ อาจารย์มันชี้หน้ากูโอมลงมาดิ แล้วเขาก็ลากของไปหาอาจารย์นาติยาพรอาจารย์นาติยาพรก็ถอดเสื้อแล้วก็บิดหัวนมกู แล้วก็บอกว่า
ถอดเสื้อ ถอดเสื้อแล้วบิวนมนี่คือเรื่องที่มึงเจอตอนประถมใช่ไหมโอม
ถอดเสื้อแล้วก็บิดหัวนมกูแล้วก็บอกว่า รู้ไหมเด็กโดนไล่ออกแบบนี้มาเยอะแล้วไม่ก็ขู่ไม่งั้นนะแต่ตอนนั้นกูเชื่อแค่นั้นเองเด็กโดนไล่ออกแบบนี้มาเยอะแล้วเอางี้กูให้เธอเลือกสอง choice choice แรก เธอไปเขียนใบลาออกซะ choice ที่สอง พรุ่งนี้เธอต้องตอนเคารพเคารพธงชาติเธอต้องไปถอดเสื้อยืนหน้าแถว
ถอดเสื้อยืนหน้าแถว รออาจารย์เบียร์ถอดเสื้อยืนหน้าแถว
กูก็กูก็นั่งเงียบ กูก็นั่งเงียบกูก็เชื่อตอนนั้นเชื่อกูต้องไปถอดเสื้อยืนหน้าแถวแล้วว่ากูโดนล้อแน่เลย นั่นแหละแต่แต่เขาไม่ทำจริงหรอกเขาไม่กล้าหรอกกูมันเก่ง
เนี่ยเหรอ
มีเรื่องเรื่องนึงมีเรื่องนึงเข้าแถวอยู่
เออ
กูกูจะมาสายสุดอยู่แล้วใช่ปะกูจะต่อแถวกูจะต่อคนหลังกูตลอดเลย แล้ววันนั้นกูไม่ได้ใส่เสื้อในกางเกง กูยืนอยู่อารมณ์จัดประเทศไทยรวมและเทือชาติไทยเงี้ยเฮีย แล้วสักพักนึงมีเงาดำเดินมาด้านหลังกู แม่งดึงกางเกงกูพึดไอ้เหี้ยดีเรื่องกางเกงในไม่หลุดไปด้วยไอ้สัตว์แล้วคือแม่งแบบกูอยู่กลางแถวไอ้เหี้ยแบบคนเด็กกี่พันเป็นร้อยเป็นพันคนไอ้เหี้ยกูหันไปกูดูเพื่อนแกล้งหันไปเจออีน้ำอ้อยไอ้สัตว์เย็ดแม่ดึงกูบอกกูไม่ใส่เสื้อในกางเกงก็ถอดซะถอดพ่อถอดแม่มึงไอ้เหี้ยโคตรอายเลยตอนนั้นไอ้เหี้ย
กูรู้ว่า กูรู้ว่าเพื่อนกูรู้ว่าเพื่อนดึงไอ้เหี้ย
แล้วคือแม่งรอบๆตัวกูรอบๆตัวกูหันมามองกูหมดไอ้เหี้ยพี่
เออ
ด้านขวาก็พี่ด้านซ้ายก็เพื่อนแม่งหันมามองกูหมดกูแบบเอ้ยตัวนี้เลยสัสแม่
เหี้ยโดนอาจารย์ดึงกางเกงเหรอ
เออเหี้ยดึงบึกหลุดไปเลยไอ้เหี้ย แม่งคือจริงไหนมันติดอยู่ตรงขอบเอวกูอย่างเงี้ยไอ้สัตว์เกือบหลุดไอ้สัตว์
หันมา แม่ไม่คุยที่นี่มันดำจังวะ
แล้วควรมึงหรือเปล่าแต่ควรไปเต้นมันอย่างเงี้ยมึงรู้จักเห็ดเข็มทองป่ะเพื่อน
ห่ำ
มึงอยากเห็น
มึงมองเห็น
เล็กๆอ่ะ
ควยโอไหม
มึงมองเห็นด้วยเหรอวะ